สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่จะมาทำนายไทยทักโชคชะตาตามช่วงอายุของบุคคลตามดวงวันเกิดทั้ง7วันตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์โดยหลักการพยากรณ์นี้จะใช้จากตํารามหาทักษะที่มีการเคลื่อนย้ายของดาวพระเคาะห์โดยมีด้วยกันทั้งหมด7ดดวงเท่ากับวันเกิดครับคือดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ไปจนถึงดาวพระเสาร์เป็นการเคลื่อนย้ายตามช่วงอายุ โดยจะพยากรณ์เริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงอายุ15ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปครับไปจนถึง75ปีซึ่งแต่ละช่วงอายุดาวที่เข้ามาเสวยอายุแต่ละดวงจะมีผลต่อความเป็นไปในวิธีแห่งการดำเนินชีวิตของมนุษย์ซึ่งจะมีทั้งดีและร้ายปะปนกันไปครับและในขณะที่ดาวเสวยอายุอยู่นั่นเองก็ยังมีดาวที่เข้ามาแทรกด้วยมีผลทําให้เกิดความเป็นไปต่างๆเกิดเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตครับตามแต่ว่าดาวดวงไหนจะเข้ามาแทรก ให้ผลดีผลร้ายมากน้อยเพียงใดซึ่งประโยชน์ของการดูดวงตามช่วงอายุนี้จะช่วยให้เราทราบว่าในแต่ละปีจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างส่งผลดีหรือร้ายอย่างไรก็ช่วยให้เราสามารถวางแผนรับมือได้ล่วงหน้าครับอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าปีไหนไทยว่าดีปีนั้นจะทําการสิ่งใดจะประสบผลสําเร็จมีโชคชัยเป็นอันดีครับแต่ถ้าปีไหนไทยว่าร้ายให้พึงเร่งระวังตัวระวังเคราะห์ ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับเตรียมพร้อมรับมือจากหนักจะได้กลายเป็นเบาและจากเบาก็อาจจะไม่เกิดขึ้นครับซึ่งตำรานี้มีประโยชน์มากใช้วางแผนชีวิตได้อย่างดีมากครับช่วงไหนปีไหนจะทำการสิ่งใดทั้งเรื่องการงานการศึกษาการค้าธุรกิจไปจนถึงเรื่องโชคลาภการเงินความรักสุขภาพอุบัติเหตุครอบคลุมทั้งหมดในวิถีชีวิตของมนุษย์ทุกคนครับซึ่งมีประโยชน์มากๆสํสำหรับตำรานี้ครับ แลวผมขอบอกแนวทางในการดูไว้นิดหนึ่งครับให้เราดูเป็นภาพรวมว่าปีไหนไทยดีปีไหนไทยไม่ดีเท่านั้นก็พอละครับส่วนรายละเอียดคําทํานายก็ให้ดูเป็นแนวทางก็พอครับไม่ต้องไปถึงกับยึดติดเพราะอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงก็ได้ซึ่งถ้าปีไหนไทยว่าดีเป็นส่วนใหญ่ปีนั้นเราจะเจอแต่ความโชคดีมากกว่าโชคร้ายครับแต่ถ้าปีไหนไทยว่าไม่ดีเป็นส่วนใหญ่ก็ให้เรารู้ไว้ว่าปีนั้นไม่ดีไม่ควรทําการสิ่งใดที่สําคัญสําคัญ เพราะอาจจะไม่ประสบผลสําเร็จหรือมีปัญหาอุปสรรคเยอะโชคไม่เข้าข้างก็ให้เลื่อนไปทําการในปีที่ดีแทนครับแบบนี้ก็จะช่วยให้เราวางแผนอะไรได้หลายอย่างในชีวิตครับก็ถึงเวลาที่เราจะได้ไปฟังคําทํานายไทยทักกันแล้วครับก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังให้ดีครับหรือใครจะจดบันทึกช่วงอายุของตัวเองเอาไว้เป็นแนวทางหรือว่าจะกดบันทึกเก็บไว้ดูก็สะดวกดีครับเราไปเริ่มต้นกับคําทํานายไทยทักในแต่ละช่วงอายุตามวันเกิดกันเลยครับ เทวดาเสวยอายุชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดวันศุกร์พระพรหมธาดาท่านได้ส่งตราเทพปัญญติถึงความเป็นไปแห่งชะตาชีวิตของบุคคลทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้จะผ่านพบความเป็นไปทั้งในด้านดีและด้านร้ายซึ่งเรียกว่าพรหมลิขอันบังเกิดขึ้นจากอำนาจของเทพพย,ายดาดาวพระเคราะห์ที่เข้ามาสวยอายุและแทรกอายุ ตามหลักมหาทักษะพยากรณ์จากตำราธรรมชาติเฉพาะผู้ที่เกิดในวันศุกร์นับแต่แรกปฏิสนธิขึ้นมาพระศุกร์ก็เข้าสวยอายุจนกระทั่งถึงอายุครบ21ปีบริบูรณ์เฉพาะการพยากรณ์ผลดีร้ายจะขอกล่าวนับจากอายุ15ปีเป็นต้นไปดังนี้พระศุกร์สวยอายุตั้งแต่เกิดจนถึง21ปี อายุ15ปีบริบูรณ์ถึง18ปี8เดือนพระพฤหัสบดีแทสรกพระศุกเป็นระยะที่ชะตาชีวิตกำลังจะเริ่มสดใสท่านผู้ใหญ่จะให้ความอุปการะเป็นอันดีเกิดความสุขกายสบายใจจะมีโชคลาภได้ผลเป็นดังใจทุกประการอายุ18ปี8เดือนถึง21ปีบริบูรณ์พระราหูแซกพรศุกรระยะนี้ ให้ระวังสุขภาพจะเกิดการเจ็บไข้ไมิฉะนนั้นจะมีเรื่องให้ต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ระวังจะยุ่งยากในเรื่องการเงินถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อาการจะทุเลาลงพระอาทิตย์สวยอายุจาก21ปีถึง27ปีอายุ21ปีบริบูรณ์ ถึง21ปี4เดือนพระอาทิตย์เข้าสวยอายุและแทรกตัวเองระยะนี้จะมีผู้คอยคิดให้ร้ายมิสหายจะกลายเป็นศัตรูมีแต่ความเดือดร้อนกลุ้มใจเกิดความยุ่งยากในบ้านเรือนถ้าเจ็บไข้เป็นเพราะแรงผีเรือนให้บูชาผีบ้านผีเรือนพระปุ่มเจ้าที่จะบรรเทาหรือย้ายที่อยู่ที่หลับนอนไปทางทิศตะวันตก อายุ21ปี4เดือนถึง22ปี2เดือนพระจันทร์แทรกพระอาทิตย์เป็นระยะที่จะเกิดการเจ็บไข้ก่อนแล้วภายหลังจากนั้นจะมีลาภผลตามมาถ้ายังไม่มีคู่ให้เดินทางไปทางทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้จะได้พบเนื้อคู่อันพึงใจอายุ22ปี2เดือนถึง22ปี7เดือน พระอังคารแทรพระอาทิตย์ท่านผู้ใหญ่จะคอยเล่นงานเอาโทษถ้ามีคู่ครองจะต้องมีเรื่องให้จากกันมิฉะนั้นบิดามารดาจะจากไปให้ระวังอาจจะต้องคดีความในทางอาญาจะเจ็บหัวมัวตาถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศเหนืออาการจะบรรเทาอายุ22ปี7เดือน ถึง23ปีหเดือนพระพุธแทรกพระอาทิตย์ทำงานทำราชการจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจะได้ที่อยู่ในทางทิศใต้โชคลาภที่จะได้นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกอายุ23ปีหเดือนถึง24ปีหนึ่งเดือนพระเสาร์แทรกพระอาทิตย์ระวังจะมีเรื่องทางอาญาให้ระวังอุบัติเหตุหรือจะต้องบาดเจ็บ มีเรื่องร้อนใจให้เสียทรัพย์มีศัตรูคอยใส่ร้ายให้โทษถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนืออาการจะบรรเทาลงอายุ24ปี1เดือนถึง25ปี2เดือนาพาะพฤิหาสปดีแทรกพระอาทิตย์ถ้ามีญาติมิตรที่จากไปจะกลับพืนมา สิ่งของที่สูญหายไปก็จะได้กลับคืนมาจะได้ลาบจากญาติมิตรจะได้พบคู่ครองแต่ระวังคนในบ้านจะหลบหนีหายอายุ25ปี2เดือนถึง25ปี10เดือนพระราหูแทรกพระอาทิตย์จะมีคนมาพูดจาหลอกลวงจะต้องเสียเข้าของเสียเงินทองหรือพบกับอุบัติเหตุมีปากเสียงกับผู้ใหญ่หรือวงญาติ ระวังป่วยไข้ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางที่ตะวันตกเฉียงใต้อาการจะทุเลาลงอายุ25ปี10เดือนถึง27ปีบริบูรณ์พระสุขแทรกพระอาทิตย์ระยะนี้จะได้ราบสการเงินทองหรือจะได้คู่ครองจะได้ลาบเป็นสัตว์สองเท้าหรือว่าสี่เท้าโชคลาบที่จะได้นั้น จะมาจากทางทิศเหนือและทิศใต้พระจันทร์สวยอายุจาก21ปีถึง42ปีอายุ27ปีบริบูรณ์ถึง29ปี1เดือนพระจันทร์เข้าสวยอายุและแทรกตัวเองเป็นเกณฑ์จะได้พบเนื้อคู่หรือว่าได้บุตรท่านผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือเป็นอันดีจะได้ที่อยู่ที่กินสุขสบายปังเกิดลาาผลต่างๆนานา,นา จะมีคนเอามาให้จากทางทิศใต้และทิศตะวันออกอายุ29ปี1เดือนถึง30ปี2เดือนพระอังคารแทกพระจันทร์เป็นระยะที่เกณฑ์ชะตาจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองหรือเสียของรักระวังจะถูกเสี้ยนหนามตํำให้บาดเจ็บมีศัตรูทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะเกิดเหตุการณ์ไม่สู้ดี ให้แปลงสถานที่อยู่ไปทางทิศเหนือจึงจะทุเลาลงอายุ30ปีสองเดือนถึง3 2มปี6เดือนพระพุทธแทรกพระจันทร์เป็นระยะที่จะบังเกิดโชคลาภเงินทองจะได้ลาบอาพรแก้วแหวนหรือจะได้ชื่อเสียงหรือจะได้คู่ครองและได้บุตรทิศเหนือหรือทิศใต้เป็นทิศที่จะบังเกิดลาภผลอันพึงหมาย อายุ32ปี6เดือนถึง33ปี11เดือนพระเสาร์แทรกพระจันทร์ระยะนี้จะบังเกิดมีศัตรูทำให้ต้องเสียเข้าของเงินทองเป็นเหตุเกิดจากผู้ใหญ่หรือคนผิวเนื้อดำแดงให้ระวังอักขีภัยจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ระวังเกิดเหตุวิบัติต่างๆนานาถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันออก อาการจะทุเลาลงอายุ33ปี11เดือนถึง36ปี7เดือนพระพฤหัสบดีแทกพระจันทร์ระยะนี้จะมีเรื่องผิดใจกับคู่ครองและมักจะถูกกันแกล้งใส่ความจะเสียของรักปัดพลากจากบุตรหรือว่าคู่ครองศัตรูอยู่ทางทิศตะวันตกเป็นคนผิวขาวแต่แล้วภายหลังมักจะได้สถานที่ทำกิน และบริวารเป็นอย่างดีอายุ36ปี7เดือนถึง38ปี3เดือนพระราหูแทบพระจันทร์ระยะนี้จะเกิดเป็นปากเป็นเสียงเพราะเพศหญิงและผู้ใหญ่จะเสียทรัพย์สินสิ่งของเร่งระวังหญิงชายผิวดำแดงมีอายุจะทำตัวเป็นศัตรูถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันตก อาการจะทุเล่าลงอายุ38ปี3เดือนถึง41ปี2เดือนพระศุกร์แทกพระจันทร์เป็นระยะที่ชะตาจะประสบผลดีมากท่านผู้ใหญ่จะให้การอุปการะช่วยเหลือให้บังเกิดโชคลาบเงินทองลาบผลที่ได้จะมาจากทางทิศเหนือและทิศตะวันออกอายุ41ปี2เดือน ถึง42ปีบริบูรณ์พระอาทิตย์แท้พระจันทร์ระยะนี้ระหว่างมิสหายจะแปลพักทำคุณบูชาโทษบริวารจะเอาใจออกห่างจะเกิดเป็นปากเป็นเสียงกับคู่ครองพระอังคารสวยอายุจาก42ปีถึง50ปีอายุ42ปีบริบูรณ์ถึง42ปี7เดือน พระอังคารสวยอายุและแทรกตัวเองระยะนี้ควรอดทนอดกลั้นโทสะให้ดีจะทำให้เกิดมีเรื่องทะเลวิวาทระวังชายผิวดำแดงสองคนจะทำตัวเป็นศัตรูภายหลังบ้านจะเกิดการปันป่วนมีเรื่องให้เสียเงินเสียทองถ้าเป็นคดีความจะแพ้เขาให้ระวังอักขีภยัยถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศใต้อาการจะทุเลาลงอายุ42ปี7เดือนถึง43ปี10เดือนพระพุทธแทกพระอังคารระยะนี้จะเกิดโชคลาภอันพึงใจคิดการสิ่งใดจะสำเร็จผลจะได้ทรัพย์สินเงินทองสุขกายสบายใจลาผลที่ได้จะมาจากทางทิศใต้ทิศเหนือและทิศตะวันออก อายุ43ปี10เดือนถึง44ปี7เดือนพระเสาร์แทรกพระอังคารให้ระวังจะประสบอุบัติเหตุมีเรื่องทำให้ต้องยุ่งยากใจจากภายในครอบครัวมิฉะนั้นก็จะถูกกล่าวโทษฟ้องร้องระวังจะมีเหตุร้ายถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออาการจะทุเลาลง อายุ44ปี7เดือนถึง46ปีบริบูรณ์พระเพลินสป,ปดีแรกประอังคารระยะนี้จะคิดทำการอันใดจะประสบผลสำเร็จตามความปรารถนาจะบังเกิดลาภผลตั้งๆต,งต,งต,งตงานา,นาแต่ภายหลังจากนั้นให้ระวังคนจะมาหาเรื่องทำให้เดือดร้อนจะกล่าวหาว่าผิดศีลธรรมถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออาการจัดทุเราลงอายุ46ปีบริบูรณ์ถึง46ปี10เดือนพระราหูแทรพระอังคารเกณฑ์ชะตาระยะนี้บริวารหรือผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาจะเกิดการกระด้างกระเดืองก่อความเดือดร้อนให้ต้องเสียงเงินทองถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อาการจัดทุเลาลงอายุ46ปี10เดือนถึง48ปี5เดือนพระสุขแทกพระอังคารเป็นเกณฑ์ชะตาที่จะได้โชคลาภอันพึงใจบางทีอาจจะได้ที่ดินเป็นระยะที่จะมีโชคมีลาบดีลาบผลที่ได้นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ อายุ48ปี5เดือนถึง48ปี10เดือนพระอาทิตย์แทรกพระอังคารระยะนี้พึงเล่งระวังจะมีเรื่องเดือดร้อนใจให้ต้องเสียเงินทองเกิดเหตุเพศภัยระวังอุบัติเหตุเลือดตกยางออกจะเจ็บหัวเจ็บขาถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันตกอาการจะทุเลาลง อายุ48ปี10เดือนถึง50ปีบริบูรณ์พระจันทร์แทรกพระอังคารเป็นระยะที่จะมันเกิดโชคลาภเงินทองเป็นอันดีมิฉะนั้นจะได้บุตรหลานหรือได้บริวารที่ดีข้าวของที่เคยสูญหายไปก็จะได้กลับคืนมาพระพุทธสวยอายุจาก50ปีถึง67ปีอายุ50ปีบริบูรณ์ ถึง52ปี5เดือนพระพุทธสวยอายุและแทรกตัวเองเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีจะได้รับผลสำเร็จทุกอย่างที่ปรารถนาการปฏิบัติหน้าที่การงานจะได้รับผลดีทุกทางจะบังเกิดโชคลาภต่างๆนานา,นา,นาดียิ่งนักอายุ52ปี5เดือนถึง54ปี3เดือนพระเสารแทรกพระพุทธ ระยะนี้ระวังจะเป็นปากเป็นเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่มีเรื่องจะต้องเสียงเงินทองหรือจะต้องจากที่อยู่พัดพลากจากสิ่งอันเป็นที่รักจะเกิดการเจ็บป่วยที่มือเท้าถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออาการจะทุเลาลงอายุ54ปี3เดือนถึง57ปี2เดือนพระพื่อสบ,บดีแท้พระพุธ ระยะนี้ในด้านการเงินลาบผลอุดมสมบูรณ์ดีแต่ไม่ควรเดินทางไกลจะประสบอันตรายมิสหายจะนำโชคลาภมาให้อายุ57ปี2เดือนถึง59ปี1เดือนพระราหูแทรกพระพุทธระยะนี้ให้ระวังอักคีภัยภายในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยคนผิวเนื้อดำแดงจะหาความใส่ร้ายให้โทษ ทำให้ต้องเดือดร้อนเสียเงินเสียทองถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้อาการจะทุเลาลงอายุ59ปี1เดือนถึง62ปี5เดือนพระสุขแทกพระพุทธเป็นระยะที่จะได้โชคลาภมาจากมิตสหายและสตรีมีความสุขกายสุขใจ คิดหวังอันใดจะประสบผลสำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการอายุ62ปี5เดือนถึง63ปี4เดือนพระอาทิตย์แทรกพระพุทธระยะนี้จะมีเรื่องให้ต้องพัดพลากจากบุตรและคู่ครองจะได้รับความทุกข์ใจหรือมิฉะนั้นจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเจ็บไข้ไม่สบายให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปทางทิศตะวันออก อาการจะทุเลาลงอายุ63ปี4เดือนถึง65ปี8เดือนพระจันทร์แทรกพระพุทธระยะนี้มิสหายจะอำนวยโชคลาภและความสำเร็จมาให้จะปลอดโปร่งโล่งใจบทอุปสรรคทั้งปวงเกิดความสุขกายสบายใจลาภผลอันพึงได้นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออก อายุ65ปี8เดือนถึง67ปีบริบูรณ์พระอังคารแทรกพระพุทธให้ระวังอักขีภัยระยะนี้จะทำการอะไรมากระทําไม่ค่อยเป็นผลดีจะเกิดเป็นถ้อยความเข้าของสูญหายถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปทางทิศเหนืออาการจะทุเลาลงพระเสาร์สวยอายุ จาก67ปีถึง75ปีอายุ67ปีบริบูรณ์ถึง67ปี11เดือนพระเสารเข้าสวยอายุและแทรกตัวเองระยะนี้จะเกิดเจ็บไข้ไม่สบายจะมีเรื่องให้ต้องเสียเข้าของเงินทองญาติพี่น้องลูกหลานจะจากไประวังอุบัติเหตุจะทำให้เลือดตกยางออกถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออาการจะทุเลาลงอายุ67ปี11เดือนถึง69ปี8เดือนพระพรศปดีแทกพระเสาระยะนี้จะได้ลาบจากท่านผู้ใหญ่ไม่ควรจะเดินทางไปไหนให้อยู่กับบ้านจึงจะดีจะมีโชคลาบไม่ควรเดินทางไปทางทิศตะวันตกจะมีอันตรายถ้าเจ็บไข้ ให้บนบานต่อเจ้าที่ผีเรือนจะบรรเทาอายุ69ปี8เดือนถึง70ปีเกเดือนพระราหูแทรกพระเสาระยะนี้จะได้รับผลและสิ่งอันพึงใจแต่สุขภาพไม่สู้ดีคนชั้นต่ำจะทำให้เดือดร้อนจะเจ็บหูเจ็บตาเจ็บขาเจ็บมือข้าวของจะสูญหายพึงเล็งระวังให้ดี อายุ70ปี9เดือนถึง72ปี8เดือนพระสุขแทรกพระเสาระยะนี้ให้เกรงคนผิวดำแดงเป็นชายหรือหญิงผิวขาวเหลืองจะนำความเดือดร้อนมาให้แต่ภายหลังญาติมิตรจะนำลาบผลมาให้อายุ72ปี8เดือนถึง73ปี3เดือนพระอาทิตย์แทรกพระเสา ระยะนี้ระวังบุตรหลานจะทำให้เดือดร้อนต้องเสียเงินเสียทองให้ระวังอักคีภยัยภายในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยห้ามเดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้และทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะมีเพศภยัยอายุ73ปี3เดือนถึง74ปี8เดือนพระจันแทรกพระเสริระยะนี้จะมีลาภผลต่างๆเกิดขึ้น หรือจะได้สิ่งของจากผู้หญิงผิวขาวเหลืองหรือชายร่างสูงใหญ่ทางทิศตะวันออกจะเป็นผู้นำโชคลาบมาให้อายุ74ปี8เดือนถึง75ปี5เดือนพระอังคารแทกพระเสาร์เป็นระยะที่ไม่สู้ดียาดมิตรที่สนิทจะล้มหายตายจากไปจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองศัตรูที่จะทำความเดือดร้อนให้ จะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้และทิศตะวันออกเฉียงเหนือถ้าเจ็บไข้ไม่สบายให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปทางทิศเหนืออาการจะทุเลาลงจบคำทํานายสำหรับเทวดาสวยอายุใครชอบเนื้อหานี้ก็บันทึกเก็บไว้ดูตามช่วงอายุของตัวเองนะครับระยะไหนเคาะดีก็ไม่ต้องระวังมากแต่ถ้าระยะไหนเคาะร้ายยิ่งต้องระวังตัวให้มากขึ้น ดูเป็นแนวทางตามจังหวะชีวิตปรับเปลี่ยนรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติก็จะผ่านทุกช่วงอายุไปได้ด้วยดีครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ